One, two, three, come on!
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ พรรธน์พลคนรากหญ้าครับ กลับมารายงานตัวกับท่านผู้ชมอีกแล้ว ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งเขมรฝั่งกัมพูชาหรือว่าทั่วโลกที่รับชมคลิปของพรรธน์พลคนรากหญ้าอยู่ในขณะนี้ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถอีแต๊กนะฮะหรือว่าเป็นรถไทยแลนด์หรืออีกทางอื่นเขาก็เรียกรถอีแต๋นนะรถคุณแต๋นนั่นเองนะฮะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับรถคันนี้พรรธน์พลได้รับคลิปมาจากไอ้ป๊อปคนดีคนเดิมจากบ้านแม่ข้าวต้มจังหวัดเชียงรายนะครับ บอกว่าอยากจะจำหน่ายขายคันนี้นะครับเป็นรถของญาติของไอ้ป๊อปคนดีนั่นเองนะฮะ บอกว่าคันนี้ขายในราคา 45,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆทั้งคัน 45,000 บาท นะครับทั้งคันนะฮะ 45,000 บาท เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะฮะว่ารายละเอียดรถคันนี้มีอะไรบ้างเป็นอย่างไรนะฮะรถคันนี้เป็น เครื่อง ET นะฮะ ET 110 หรือว่า 11 แรงนั่นเองนะครับเพื่อนๆ สายพานนี้ก็สายพานใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านหน้านะฮะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้เครื่องให้ดูกันแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวชมรายละเอียดกันไปก่อนนะฮะ ดูกันนะนี่เห็นไหมฮะ ET 110นะเขียนไว้เลยนะนี่ ET 110อาจจะมีรอยน้ำมันซึมนิดหน่อยนะฮะเพราะว่า เครื่องอันนี้ไม่เคยแกะนะครับบอกก่อนเลยนะครับว่าเครื่องเดิมๆนะฮะเพราะว่าคนใช้นี่มีอายุมากแล้วนะครับ ไม่เคยซ่อมด้วยแล้วก็เท้าไม่หนักด้วยนะฮะนี่เห็นไหมมาดู serial number ครับนี่เห็นไหมท่านเพื่อนๆนะนี่ ET 110นะครับ แล้วก็ดูแลรักษาเครื่องได้ดีมากเลยนะครับ เจ้าของรถคันนี้ดูแลรักษาเครื่องได้ดีมาก สุดยอดจริงๆเลยนะครับถ้าท่านใดที่ได้เป็นเจ้าของแล้วผมบอกว่าคุ้มจริงๆนะครับ ใช้กันไปเลยนะครับ 10-20 ปีนี้ผมว่ายังใช้ได้เลยนะถ้าคนที่เป็นช่างสีนิดหน่อยนะเอาไป ขัดทำสีหน้ารถตรงนี้นะขัดทำสีหน้าแล้วก็ถ่ายไฟใหม่ๆผมว่าใช้ได้ 10-20 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ กระบะนี้ยาวเฉพาะกระบะนะฮะกระบะนี้ยาว2เมตร65เซนติเมตรนะฮะ ไม้นี่ตัวล่างสุดนี้เป็นหน้า8แถวที่2นี้เป็นหน้า6นะครับแล้วก็ตามด้วยหน้า3 3ตัวนะครับ ส่วนทางด้านหลังนี่ก็ตามสภาพนะครับ ไม้ล่างนี่เป็นหน้า10นะครับหน้า10เสริมด้วยหน้า3 2ตัวบนนะฮะ ด้านขวาก็เหมือนกันนี่ฮะนี่ มีลายนะครับมีลาย ยังแข็งแรงอยู่นะครับยังรับน้ำหนักได้นะฮะ บรรทุกได้หลายอย่างเลยฮะบรรทุกขี้ยางบรรทุก ข้าวเปลือกบรรทุกอะไรก็แล้วแต่มันสำปะหลังแล้วแต่นะฮะแล้วแต่จะบรรทุกก็แล้วกัน ผมบอกเลยว่าถ้าได้ไปแล้วโคตรคุ้มเลยนะฮะราคานี้นะฮะ มีคันนี้คันเดียวนะครับทั้งคันเลยนะแล้วก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะฮะ ที่ขายนี้ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเจ้าของนี่ก็อายุเกือบ70 ปีแล้วนะฮะ ก็ไม่ได้ทำไร่ทำสวนแล้วก็เก็บไว้ก็ คิดว่าน่าจะไม่มีประโยชน์แล้วเอาไปให้คนที่คิดว่ามองเห็นประโยชน์ดีกว่านะครับ ดีกว่าจะมาจอดไว้ให้ไก่ขึ้นไปขี้นะ <laughs> พูดจริงๆนะในสภาพยางก็ยัง ก็ถือว่า ธรรมดาตามสภาพนะเราสามารถไปเปลี่ยนยางได้ ยางก็คู่หนึ่งก็ไม่กี่ร้อยนะ มือสองก็คู่หนึ่ง300 400 500ก็มีนะฮะ แชทสีก็ยังไม่ผุนะครับเพื่อนๆครับ นี่ดูเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายนี่ แทบจะไม่มีรอยเยิ้มเลยนะฮะแหนบ2ชั้นด้วย ยางหลังนี้ก็โอ้โหก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพ 80% อยู่เลยนะครับเปลี่ยนมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่เองฮะ ยังอยู่ในสภาพที่ดียังใช้ได้อีกหลายปีทีเดียวนะครับ รถก็ยังใช้อยู่ตามปกตินะครับแต่ว่านานๆจะใช้ทีนะฮะเจ้าของก็ใช้เก็บขี้ยางบ้างเพราะว่าที่บ้านทำสวนยางอยู่นะฮะตอนนี้ก็ เริ่มจะไม่ไหวแล้วก็เลยต้องจำหน่ายออกบ้างนะฮะ อยากจะพักผ่อนแล้ว พื้นนี่ก็ตามสภาพนะครับสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับพื้น เอาครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะให้หนุ่มเหลือน้อยนะฮะสตาร์ทให้ดูกันแล้วกันอันนี้ครับนี่ก็เกือบ70แล้วครับหนุ่มคนนี้เหลือน้อยแล้ว <laughs> ขอสุมาเตะปอไอป๊อปเนาะ <laughs> นี่สตาร์ททีเดียวนะครับเห็นอายุขนาดนี้สตาร์ททีเดียวนะ นี่ฟังเสียงเครื่องฮะฟังเสียงเครื่อง นี่ฟังเสียงเครื่องนะครับเครื่องยังเบาได้เลยนะฮะยังเบาได้อยู่นะฮะปั๊มยังดีอยู่นะครับ ควันเนี่ยยังดำอยู่เลยนะครับควันดำเก๊กเลย นี่มาดูท่อก่อนมาดูท่อนะครับมาดูท่อ เงียบกริบนะครับ นี่เป็นยังไงฮะถูกใจกันบ้างไหมครับถ้าถูกใจติดต่อโทรศัพท์ได้เลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผม จะพาท่านผู้ชมไป ชมกันนะครับว่ารถคันนี้ยังขับได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปกันเลยนะฮะไปดูวิธีการขับนะครับว่ายังใช้ได้จริงขับได้จริงอยู่นะครับเพื่อนๆนะไปชมกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะให้ไอ้ป๊อปคนดีคนเดิมนะครับ ทดสอบขับให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่ายังวิ่งได้จริงหรือเปล่ายังใช้ได้ดีหรือเปล่านะฮะ นะนี่คือพระเอกนะครับพระเอกประจำช่องของผมตอนนี้นะไอ้ป๊อปคนดีคนเดิมเป็นพ่อไม้ลูกติดนะครับพ่อไม้ป้ายแดง สดๆร้อนๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับเหงาอยากมีเมียแล้วนะครับ อยากมีเมียอยากมีคนมาดูแลอยากมีคนมาหุงข้าวมาซักผ้ามาช่วยดูแลลูกสาวนะครับ ถ้าใครต้องการมีสามีคนเชียงรายนะไอ้ป๊อปฝากไปด้วยครับขอเป็นตัวเลือกสักคนหนึ่งก็แล้วกัน ถึงรูปร่างไม่หล่อหน้าตาไม่ดีนะครับแต่ก็จริงใจนะไอ้ป๊อปเนี่ย <laughs> ไปดูรถกันต่อนะครับเพื่อนๆครับ ไอ้ป๊อปกับซิปมาบอกว่าใครยังไงก็ได้นะ มีหูซ้ายข้างเดียวก็ได้ ดั้งบี้จมูกบี้ยังไงก็ได้นะขอให้หุงข้าวทำกับข้าวอร่อยดูแลลูกสาวได้นะคะ แหมมาดูกันฮะ ทดสอบโนฟังเสียงดูครับฟังเสียงเพื่อนๆฟังเสียง ไม่มีเสียงเบิ้ลด้วยมีเสียงเบิ้ลด้วยแหมไม่ธรรมดาไอ้ป๊อปถ้าจะอัดอั้นมานานแล้วไอ้ป๊อปเนี่ย <laughs> อ้าวท่านผู้ชมครับโอเคนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบ รถคันนี้นะครับสอบถามได้เลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ